คอนเฟิร์มดวงชะตาชีวิตของท่านทั้ง 6 ราศีนะครับสำหรับชาวราศีเมษสิงห์ธนูพฤษภกันย์มังกรคลิปนี้ไม่ได้ทายรวม 6 ราศีแต่เจาะไปทีละราศีครอบคลุมการงานการเงินความรักภาพโดยรวมครับท่านใดที่อยากจะไปหาหมอดูนะครับก็ไม่ต้องครับดูคลิปนี้ก่อนเลยนะฮะก็จะตอบคำถามเบื้องต้นให้ท่านได้ทราบว่าชีวิตของท่านเป็นอย่างไรครบถ้วนทั้ง 6 ราศีเลยละเอียดจริงๆนะฮะฝากทุกท่านนะครับพิมพ์คำว่าสาธุพิมพ์คำว่าสมพรหรือว่าสมหวังก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะและที่สำคัญเลยนะครับฝากอุดหนุนกำไล kritconfirm ของผมนะครับผมออกแบบมาให้เป็นเครื่องประดับอย่างดีเลยทำจากสเตนเลส 3-6L นะครับตรงนี้นะครับไม่ลอกไม่ดำเป็น free size นะฮะนี่ผมน้ำหนัก 70-80 ก็ยังใส่ได้สบายก็ใส่อักขระ12 ราศีหนุนดวงครับแล้วก็พระคาถา 11 บทอยู่ข้างในนี้ทุกปัญหาอุปสรรคชีวิตของท่านมีกำไล kritconfirm เป็นกำลังใจผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับสั่งซื้อโดย inbox เลยนะฮะท่านกดส่งข้อความมาผมนะครับหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นะฮะผมก็จะติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับต้องบอกว่าท่านที่เกิดในราศีเมษเนี่ยนะครับตามดวงชะตาเขาบอกว่าท่านเกิดในเดือนจิตตมาสคือเดือนพระจันทร์เสวยนะฮะจิตตฤกษ์หรือดาวจระเข้นั่นเองถ้าท่านเป็นผู้ชายฮะคนราศีเมษเขาบอกว่าท่านเป็นคนที่มีปัญญามากนะครับถ้าท่านเป็นหญิงฮะตำราโบราณเขาบอกว่าท่านจะมีทรัพย์สมบัติมากลักษณะนะฮะประจำตัวของท่านที่เกิดในราศีเมษเนี่ยเขาบอกว่าท่านเองเป็นคนที่ภายนอกจะดูขรึมนะฮะจะดูเป็นคนที่เรียกได้ว่าเหมือนไว้ตัวหยิ่งๆหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะลึกๆท่านเป็นคนสนุกสนานเป็นคนที่ขี้เบื่อนะครับคือเพราะฉะนั้นจะชอบอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงบ่อยๆชอบไปโน่นไปนี่นะครับบางทีชอบการพนันใจนักเลงเป็นคนที่เรียกได้ว่ายอมหักไม่ยอมงอประจบสอพอใครไม่เป็นโกหกตอแหลใครเพื่อการเรียกได้ว่าประจบสอพอเพื่อผลประโยชน์เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าไม่อยากจะทำจริงๆเพราะมีใจตรงผงผางนักเลงนะฮะแล้วเป็นคนจิตใจกว้างขวางนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นตลอดเวลาเลยนะฮะเป็นคนขยันมากๆเป็นคนเอาการเอางานมากๆแต่ติดลูกท้อง่ายนะครับคือเป็นคนที่เรียกได้ว่าถ้าทำงานแล้วเนี่ยนะฮะทำสุดใจครับแต่เวลามีอะไรมาสะกิดใจนิดหนึ่งจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าท้อง่ายนะครับคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยนะฮะมักจะเป็นคนที่ออกแนวชอบลูกบ้ายอหน่อยนะฮะใครมาพูดจาดีๆกับเราเนี่ยเราก็ให้อภัยแล้วก็เชื่อนะฮะถูกลงถูกหลอกอย่างนี้อยู่เป็นประจำเลยนะครับเป็นคนที่เรียกว่าใช้ชีวิตเรียบง่ายนะฮะชอบเดินทางท่องเที่ยวแสวงหาโชคต่างถิ่นเป็นคนที่เกิดที่หนึ่งมักจะไปได้ดีมีฐานะในอีกที่หนึ่งนะครับคือเกิดที่หนึ่งไปโตที่หนึ่งหรือทำงานไม่ตรงกับสายที่เรียนนั่นเองนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดในราศีเมษนะฮะถ้าเป็นคนที่ผิวสองสีจะโฉลกดีมีโอกาสจะได้เป็นใหญ่เป็นโตคนราศีเมษนะฮะลำบากแค่ไหนสุดท้ายจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วถ้าคบคนที่ผิวสีผิวนะฮะใกล้ๆกับตัวเองอันเนี้ยจะดีนะครับคบคนอายุมากกว่าจะดีกว่าคบคนที่อายุน้อยกว่าดวงชะตาถ้ามีบุตรเป็นเพศหญิงก่อนจะดีหากมีบุตรชายก่อนอาจจะต้องผ่าออกหรืออาจจะไม่ได้เลี้ยงนะครับหรืออาจจะต้องแบบมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่ได้เลี้ยงอาจจะต้องพัดภาคในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างนี้กันนะฮะเป็นคนที่หาเงินได้มากครับแต่มักเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่แแรกๆนะฮะเป็นคนชอบแต่งตัวแต่หลังๆชอบเป็นคนเซอร์คนราศีเมษเป็นคนสติปัญญาดีทำงานกินเงินเดือนรับราชการดีและก็ที่สำคัญครับถ้าหมั่นทำบุญแล้วก็หมั่นที่จะเสริมดวงตรงนี้เขาบอกว่าจะทำให้มีคู่ครองที่มีทรัพย์สมบัติมากแต่อาจจะต้องผ่านการผิดหวังรักมา 2-3 ครั้งนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะฮะก็เป็นราศีธาตุไฟธาตุหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าท่านเกิดในช่วงที่ดาวจันทร์เสวยดาวหลักชัยนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นชายจะเป็นคนที่บั้นปลายชีวิตจะมีหลักทรัพย์ดีหลักทรัพย์มากนะครับถ้าเป็นหญิงเนี่ยนะฮะเขาว่าจะเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะครับขี้สงสารใจคอชอบไปในทางธรรมะคนราศีสิงห์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามากนะครับตามหลักทฤษฎีของโหราศาสตร์เขาบอกว่าถ้านำคนที่เป็นใหญ่เป็นโตมานะครับมาทำสถิติกันจริงๆชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีจำนวนคนที่เป็นใหญ่เป็นโตมากที่สุดเพราะเป็นราศีผู้นำแต่ก็เป็นราศีที่มักจะถูกคนอื่นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ากลั่นแกล้งนะฮะคล้ายๆกับว่าเหมือนชอบอิจฉาริษยาเนี่ยเยอะมากๆเลยเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาโดยกำเนิดครับเป็นคนชอบอาสาเจ้านายนะครับทำงานไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยคดโกงใครไม่เป็นนะครับชอบทำงานเอาเกียรติยศชื่อเสียงซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานเป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่เป็นคนรักษาคำพูดมีผู้ประถมค้ำชูเกิดที่หนึ่งมักไปได้ดีอยู่ในถิ่นอื่นเป็นคนใจคอกล้าหาญพูดจาโผงผางจนบางครั้งไม่ค่อยถูกหูคนจนหลายๆครั้งเนี่ยมีคนว่าเราเนี่ยนะครับอาจจะปากไม่ค่อยดีแต่เป็นคนที่รักใครรักจริงไม่หักหลังเพื่อนฝูงเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วเอาจริงเอาจังต่อการงานเกินไปบางครั้งไม่สู้จะสนใจกับใครไม่ชอบง้อใครๆด้วยนะครับอันหนึ่งนะฮะคนที่เกิดในราศีสิงห์นี้นะครับถ้าเป็นคนผิวขาวเหลืองจะมีวาสนาดีชั้นหนึ่งเลยคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับเป็นคนเลี้ยงตัวเองเรียกได้ว่าพึ่งผู้อื่นไม่ค่อยจะได้ต้องพึ่งตนเองแต่ว่าตัวเองนั้นเนี่ยนะครับเป็นคนหาเงินหาทองได้มากนะครับคนอื่นจะต้องมาพึ่งเราเป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องมีบุตรชายก่อนดีถ้ามีบุตรหญิงก่อนนะฮะมักจะเดือดร้อนศัตรูจะเป็นเพศตรงข้ามผิวขาวเหลืองคือผิวใกล้ๆกับต้นเป็นชายท่านว่าจะมีเนื้อคู่เป็นต่างชาติผิวขาวรูปร่างใหญ่ปากจัดงอนเก่งหึงหวงเก่งนะครับแต่เป็นแม่บ้านที่ดีเป็นหญิงใครที่เป็นหญิงราศีสิงห์ท่านว่าจะได้สามีที่มีโชควาสนามีทรัพย์ใจบุญสุนทานแต่สามีจะเป็นคนพูดจาไม่ค่อยดีปากหมาทะเลาะกันบ่อยแต่เลิกลากันไม่ได้นั่นเองครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะครับเขาบอกว่าคนราศีธนูนั้นเนี่ยดาวจันทร์นะฮะเสวยดาวรูปธนูนั่นเองนะฮะถ้าเป็นชายเนี่ยท่านก็ว่ามีสติปัญญาดีฮะเป็นหญิงท่านก็ว่ามีวาสนาใจบุญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่เกิดในราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นคนมักชอบตามใจคนอื่นทำอะไรมักไม่สู้จะเรียบร้อยไม่รู้จักทำตัวให้เข้าวงสังคมคือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ประจบสอพอใครเนี่ยไม่ค่อยเป็น เป็นคนที่เรียกได้ว่าถ้าจะให้ไปโกหกตอแหลไปสร้างภาพหลอกลวงตัวเองเพื่อจะเข้าสังคมไม่ทำนะครับแต่เป็นคนที่เวลาเข้าสังคมเนี่ยนะฮะหรือเวลาใครมาขอร้องมักเกรงใจ ครับเพราะฉะนั้นมักจะถูกยืมเงินยืมทองมักจะเดือดร้อนเพราะเป็นภาระคนอื่นจากความที่เราขี้เกรงใจนั่นเองนะครับคุณเองเนี่ยนะฮะเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความฉลาดหลักแหลมแต่ก็เป็นคนที่ชอบตามใจคนอื่นนะครับบางทีเนี่ยจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ไม่เอาสมองตัวเองครับมักชอบไปปรึกษาคนอื่นและเอาความคิดคนอื่นมาเป็นที่ตัดสินในชีวิตตัวเองและอีกข้อหนึ่งของราศีธนูเป็นคนที่แคร์คนไกลตัวแคร์คนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่ใช่คนในครอบครัวนะครับบางทีฟังคนอื่นมากกว่าฟังคนในครอบครัวเห็นความสำคัญคนอื่นมากกว่าความสำคัญของคนในครอบครัวนะฮะเป็นลักษณะนั้นนะครับคนราศีธนูเป็นคนที่เรียกได้ว่าจิตใจเยือกเย็นเป็นคนที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนเพราะงั้นจะเป็นคนที่ศรัทธาในเรื่องของศาสนาในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของกรรมนะครับส่วนใหญ่แล้วคนราศีธนูนั้นนะครับมักที่จะมีความสามารถในด้านการสอนหรือว่าช่ำชองเกี่ยวกับเรื่องเทพเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณอย่างนี้มากด้วยนะฮะต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นคนราศีธนูเป็นคนพูดจาโอ้อารีนะฮะสงสารแล้วก็เมตตาคนอื่นนะครับไม่ค่อยเอาใจใส่ตัวเองมากนักเพราะชอบใส่ใจแต่คนอื่นนะครับเกิดที่หนึ่งมักไปได้ดีดังที่หนึ่งนะครับเป็นคนมีสติปัญญาดีนะครับแต่บทจะขี้เกียจก็ขี้เกียจมากเลยบทจะขยันก็ขยันแบบเรียกได้ว่าไม่หลับไม่นอนเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่เด่นด้านการเจรจาเพราะงั้นเนี่ยค้าขายหรือทำอะไรที่เป็นในหน้านะฮะคนจะเชื่อถือนะครับแต่ข้อเสียที่ชัดเจนคือมักไม่เป็นตัวของตัวเองครับชอบทำตามความคิดคนอื่นหรือว่าจะทำอะไรก็ต้องให้คนอื่นคิดหรือคอยตามคนอื่นได้ง่ายเกินไปหน่อยตรงนี้นะครับเพราะนั้นระมัดระวังถูกหลอกเรื่องการเงินการทองนะคนราศีธนูฮะถ้าเป็นคนเจ้าเนื้อหน่อยอวบๆหน่อยนะครับผิวขาวเหลืองจะดีมากนะครับแล้วก็ดวงชะตาเนี่ยถ้ามีบุตรชายก่อนจะดีมากเลยนะฮะถ้ามีบุตรสาวก่อนเนี่ยเขาว่าอาจจะทะเลาะกันในครอบครัวนะครับแต่ก็กลับมาได้นะครับศัตรูจะเป็นคนรูปร่างเล็กนะฮะผมหยักโศกหรือผมหยิกเป็นคนวาสนาดีนะราศีธนูนั้นนะฮะมีฐานะที่เอาตัวรอดได้ตลอดเวลาเส้นยาแดงผ่าแปดเดือดร้อนแค่ไหนเอาตัวรอดได้ในจังหวะสุดท้ายครับสติปัญญาดีเป็นคนใจบุญสุนทานมักไม่ค่อยอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนนะครับอาจจะต้องโยกย้ายจังหวัดโยกย้ายอำเภอหรือไปอยู่ต่างประเทศเลยนะครับเป็นคนถ้าพูดจาไพเราะเนี่ยนะฮะจะดีมากๆเลยนะครับแต่ต้องบอกนะฮะว่าถ้าเป็นคนที่ขี้หึงหรือว่าเป็นคนที่ปากร้ายเนี่ยนะฮะจะได้คู่ครองที่คิดนอกใจครับตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยครับคอนเฟิร์มดวงชะตาชีวิตชาวราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกร3ราศีอย่างละเอียดครอบคลุมทั้งนิสัยนะครับแล้วก็ชีวิตโดยรวมนะฮะแล้วก็ภาพรวมในดวงชะตาของท่านทั้ง3ราศีพฤษภกันย์และก็ราศีมังกรนะครับเอาละคลิปนี้จะเป็นที่ถูกใจท่านนะฮะไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนเลยนะฮะคลิปนี้จะทำนายให้ท่านอย่างชัดเจนทีเดียวนะฮะสรุปสั้นๆให้ใจความจริงๆนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเรามาคอนเฟิร์มกันนะครับแต่ก่อนอื่นฮะฝากท่านช่วยกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ kritconfirm นะครับและที่สำคัญครับท่านใดที่มีปัญหานะครับการงานติดขัดชีวิตมีปัญหามีอุปสรรครู้สึกท้อแท้เหนื่อยยากเหลือเกินผมขอแนะนำนี่เลยนะฮะกำไล kritconfirm ของผมนะครับที่เรียกได้ว่าออกแบบอักขระทั้ง 12 ราศีนะครับแล้วก็คาถานะที่เป็นหัวใจคาถาคัดเน้นๆ 11 บทนะฮะสลักอยู่ในนี้เลยท่านใดที่มีปัญหานะครับแล้วก็รู้สึกว่าติดๆขัดๆไปหมดเลยอยากทำอะไรให้มันง่ายๆหน่อยนะครับแนะนำกระไร kritconfirm ของผมเลยนะฮะทุกอุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเลยนะครับสั่งซื้อได้นะฮะเพียงท่าน inbox เข้ามาเลยหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ผมก็จะติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วเรามาคอนเฟิร์มชาวราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรกันเลยดีกว่าครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภก็บอกว่าราศีพฤษภเนี่ยนะฮะเป็นท่านที่เกิดในส่วนที่พระจันทร์เสวยวิสาขฤกษ์นะฮะหรือดาวคันธฉัตรนั่นเองนะฮะถ้าเป็นชายฮะตำราท่านว่าเป็นคนมีอำนาจวาสนาดีนะครับถ้าเป็นหญิงนะฮะท่านว่าจะได้เป็นนางพญานะฮะก็คือยุคนี้ก็คืออาจจะเป็นเจ้าขุนมูลนายหรืออาจจะเป็นเหมือนคนที่รับราชการมีตำแหน่งดีนะครับหรือว่าเป็นพวกเจ้าของกิจการเป็นอาซอเป็นอาเจอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภนะฮะเป็นคนที่ซื่อเป็นคนที่เรียกได้ว่าซื่อที่สุดในบรรดา12 ราศีเพราะงั้นเนี่ยท่านก็มักจะถูกคนอื่นเนี่ยนะฮะมาหลอกมาลวงในเรื่องของการเงินมาหลอกมาลวงในเรื่องของการที่ทำให้เรารู้สึกสงสารอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำเลยทีเดียวนะฮะบางทีคนเขาอาจจะเห็นท่านเป็นคนขี้สงสารเลยมาเอาเปรียบท่านตรงนี้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกนะฮะคนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยภายนอกจะดูเป็นคนเคร่งขรึมนะครับแต่ว่าภายในเนี่ยเป็นคนที่ติ่งตองนะฮะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยนะครับภายนอกจะดูเหมือนเป็นคนที่แหมเหมือนสุภาพนะฮะแต่ภายในนี่ทะลึ่งเหลือเกินเป็นคนที่สายอ่อนโยนนะฮะคบคนได้ทุกชนชั้นนะฮะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนานะฮะทำกิจการใดๆมักก้าวหน้าไปด้วยดีแต่ก็มักจะเป็นที่อิจฉาริษยาของคนอื่นๆโดยเฉพาะผู้ร่วมงานหรือว่าคู่แข่งแล้วก็ต้องบอกเลยนะดวงชะตานี้นะจะล้มลุกคลุกคลานประมาณ2ครั้งเรียกได้ว่าเหมือนจะเกือบหมดตัวหรือมีปัญหาที่ว่าเครียดจนไม่อยากจะอยู่แล้วเนี่ยนะถึง2ครั้งแต่ก็รอดไปได้ทุกครั้งดวงชะตาเป็นดวงที่ผู้ใหญ่นะครับให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนดีมากดวงนี้นะครับถ้าทำงานอะไรที่มีเจ้านายแล้วก็รับใช้เจ้านายเนี่ยตำแหน่งหน้าที่จะเจริญก้าวหน้าดีมากเลยนะครับเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามนะชาวราศีพฤษภนะทำอะไรก็ตามทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองและต้องบอกนะฮะคนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยถ้าเป็นคนผิวขาวหรือค่อนข้างไปทางขาวหน่อยเนี่ยจะถูกโฉลกอันดับหนึ่งเลยถือว่าเป็นโหงวเฮ้งที่ดีมากสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะครับศัตรูนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นคนผิวเนื้อดำแดงนะครับรูปร่างเนี่ยจะไม่สูงใหญ่มากนักนะครับถ้าเป็นชายเนี่ยเขาว่าจะมีอำนาจวาสนามากเลยเพราะนั้นคนราศีพฤษภวาสนาจะเป็นคนที่วาสนาดีนะครับแต่ว่าอาจจะอาภัพตอนเด็กเล็กน้อยนะฮะลำบากยากจนเล็กน้อยแต่พอกลางคนขึ้นไปเนี่ยจะดีมากเลยสำหรับคุณผู้หญิงเกิดราศีพฤษภเขาบอกว่าจะลำบากแรกๆอาจจะต้องผิดหวังเรื่องความรักแรกๆนะแต่ต่อไปจะเป็นแม่ศรีเรือนจะมีสามีที่เลี้ยงได้นะฮะหรือได้ สามีที่มีวาสนามียศถาบรรดาศักดิ์นั่นเองนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันย์นะครับเขาบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยวาสนาเป็นคนชอบสนุกสนานครับเป็นคนขี้เบื่ออยู่ที่ไหนนานๆก็ไม่ได้เป็นคนที่บางทีออกจากแนวเหมือนสมาธิสั้นเล็กๆน้อยๆนะฮะตรงจุดนี้ครับแต่เป็นคนทำอะไรได้หลายอย่างทำอาชีพได้หลายอย่างแล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างคนราศีกันย์เนี่ยจะรู้สึกอาภัพในตัวนะฮะหรือชะตาชีวิตของตนเองเสมอมักชอบคิดว่าคนนั่นไม่รักตัวเองนะฮะหรือบางทีพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเจ้านายลำเอียงเนี่ยนะชอบโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลาคนราศีกันย์เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มีพิธีรีตองเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนที่เดินเร็วคนราศีกันย์เป็นคนที่มีความรู้สึกนึกคิดเร็วนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอารมณ์ทางกามารมณ์นะหรือทางเพศเนี่ยมากเลยนะครับแต่ว่าพอในระยะท้ายๆเนี่ยเป็นคนที่กลายเป็นคนเบื่อหน่ายรู้สึกขยะแหยงไปเลยนะครับนะฮะคนราศีกันย์เป็นคนชอบพูดจากระเซ้าเย้าแหย่นะครับบางทีชอบแซวคนอื่นชอบพูดเล่นชอบเป็นมิตรนะฮะแต่บางครั้งการที่เราไปแซวไปพูดกระเซ้าเย้าแหย่คนอื่นเนี่ยนะฮะทำให้เกิดศัตรูก็หลายครั้งเพราะฉะนั้นคนราศีกันย์ครับแนะนำว่าควรเลิกพูดแซวคนอื่นแล้วก็หลีกเลี่ยงการพูดคำหยาบแล้วก็พยายามที่จะอย่าไปพูดคุยเรื่องลามกนะฮะเพราะว่าจะทำให้เกิดศัตรูมากเลยทีเดียวนะครับคนราศีกันย์เป็นคนทำอะไรแล้วได้ดีเก่งเจริญก้าวหน้าโดดเด่นจึงมักจะถูกอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงานหรือเพศเดียวกันอยู่ตลอดเวลานะครับบางทีตอนเรียนอยู่ตอนศึกษาอยู่อะไรเนี่ยก็มักจะมีการถูกใส่ร้ายนะฮะจากคนเพศเดียวกันในสถานศึกษาหรือสถานที่ทำงานอยู่เป็นประจำนะครับคนราศีกันย์จะเป็นคนเด่นในวงสังคมทำอะไรมักทำได้ทุกอย่างเลยแต่เป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยนะครับต้องทำให้จริงเพราะว่าคนราศีกันย์ขี้เบื่อครับบางทีทำอยู่ลงทุนอะไรปั๊บเนี่ยลงทุนเสร็จปั๊บก็เบื่อแล้วให้คนอื่นทำแทนหรือทำอยู่ก็อยากจะเลิกแล้วอะไรเงี้ยฮะมันขี้เบื่อไปหมดนะฮะหรือแม้แต่ตอนนี้ใจก็คิดอยากจะเลิกทำงานอยากจะเลิกชีวิตคู่อะไรโอ้ยเยอะแยะมากมายอยากจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะครับคนราศีกันย์นะชอบศึกษาความรู้ในทางเรื่องของจิตวิญญาณลึกลับไสยศาสตร์ด้วยคนราศีกันย์มักจะอาภัพญาติพี่น้องเป็นคนนิสัยใจคอโผงผางแรกๆมักเป็นคนเจ้าชู้แต่ต่อไปรักจริงมักจะมีปัญหาทะเลาะกันในเรื่องของญาติพี่น้องอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับเป็นคนตรงโผงผางประจบคนไม่เป็นเป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเจ้าคารมคมคายแต่ข้อเสียคือเป็นคนที่เจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเองนะครับบางทีขี้งอนขี้น้อยใจอยากให้คนอื่นเห็นความสำคัญและก็อีกข้อหนึ่งพยายามยิ้มเข้าไว้ครับอย่าเป็นคนอมทุกข์และก็เลิกคิดเรื่องเก่าๆซะเพราะว่าชีวิตเนี่ยชอบคิดวนแต่เรื่องเก่าๆซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตของท่านเลยนะฮะตรงนี้นะครับท่านต้องระมัดระวังนิดหนึ่งกันละกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะครับเขาบอกว่าคนราศีมังกรเป็นคนชอบสนุกสนานชอบอิสระเปิดเผยมีความเป็นอยู่อย่าง ง่ายๆไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนักนะครับนิสัยใจคอค่อนข้างจะใจร้อนร้อนรนเป็นคนอยู่นิ่งกับที่นานๆไม่ได้เป็นคนที่เรียกได้ว่าใจเนี่ยเข้มแข็งนะครับแต่ภายนอกเนี่ยอาจจะดูเหมือนอ่อนโยนนะแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าแข็งในแต่อ่อนนอกนะครับบางทีบางคนจะแสดงออกเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยอะไรแต่จริงๆแล้วถ้าเวลามีเรื่องเนี่ยถ้าถึงที่สุดแล้วเนี่ยราศีมังกรเนี่ยกัดไม่ปล่อยจริงๆคนราศีมังกรเป็นคนที่มีอารมณ์ขันยิ้มง่ายพูดจาเก่งมีคารมคมคายนะครับสะดุดใจผู้ฟังได้ดีราศีมังกรเป็นคนมีความจงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริตมีแนวทางเป้าหมายในชีวิตที่แน่นอนดีมากเลยทีเดียวนะครับราศีมังกรเป็นคนมีอำนาจมีวาสนาทำการงานค้าขายจะมีลาภผลกำไรมีทรัพย์สินเงินทองมีปริมาณมากมายทีเดียวนะครับสำหรับราศีมังกรท่านเป็นชายท่านจะเป็นคนที่อยู่ที่ไหนได้ไม่นานขี้เบื่อครับชอบเปลี่ยนแปลงหรืออยู่ดีๆก็มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงในชีวิตย้ายโน่นย้ายนี่บ่อยๆเป็นคนชอบท่องเที่ยวนะฮะมักมีธุรกิจติดต่อกับคนอื่นตลอดเวลาแต่ว่าถึงการครองเรือนมักจะมีคนรักต่างเพศมากมายแต่เรื่องดีไม่ได้มักพบคู่ที่ขี้หึงและเจ้าอารมณ์ถ้าท่านเป็นผู้หญิงชาวราศีมังกรนะฮะท่านจะเป็นชีวิตที่มีความสุขมีทรัพย์สินเงินทองสบายไม่ค่อยจะได้ทำงานหนักนะฮะจะได้พบคู่ครองที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ยิ้มง่ายเจรจาไพเราะการค้าขายเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับกำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับ